เที่ยงวันนี้นะคะ เราก็จะทำปีกไก่ทอดนะแล้วก็เราจะทำฟักหมูสับค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนในการปรุงกันนะคะ
เราจะเริ่มจากขั้นตอนในการหมักหมูนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ อันนี้น้ำมันหอยค่ะ วันนี้ได้น้ำตาลหล่อหางกล้วยมาก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยตัดนิดนึงนะคะ นี่เหยาะแค่นี้พอนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ทำแกงจืดก่อนนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่งแล้วก็ปั้นหมูเป็นก้อนๆลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ฟักนะคะ แล้วพอน้องเดือดอ่ะก็ให้ช้อนฟองออกแบบนี้ทุกคนจะได้ทำให้น้ำซุปเราใสค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ตัวฟักก็จะใสน้ำซุปก็จะใสค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาหมักปีกไก่นะคะ พอปีกไก่เราหมักได้ที่แล้วเราก็เอาลงหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เรียงให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ นี่เสร็จแล้ว มื้อเที่ยงของลูกและสามีก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ซดน้ำแกงร้อนๆกินข้าวกับปีกไก่เลย